รายงานผลการดำเนินงานโครงการพัฒนาคุณภาพการอ่านภาษาไทย โครงการพัฒนาความสามารถด้านการอ่าน เขียนการสื่อสารภาษาไทย โรงเรียนบ้านนางิ้วสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอน เขต 1ที่มาและความสำคัญในปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้จัดสรรงบประมาณของโครงการพัฒนาการจัดการศึกษาโรงเรียนที่ตั้งในพื้นที่ลักษณะพิเศษ ตามแผนงานยุทธศาสตร์สร้างความเสมอภาคทางการศึกษา โรงเรียนบ้านนางิ้วเล็งเห็นความสำคัญในการยกระดับและพัฒนาคุณภาพการอ่านภาษาไทยของนักเรียนทุกคนและทุกกลุ่มเป้าหมายเพื่อสร้างโอกาสในการเข้าถึงบริการการศึกษาที่มีคุณภาพ มีมาตรฐานและลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา มุ่งพัฒนาศักยภาพผู้เรียนจึงจัดทำโครงการนี้ วัตถุประสงค์ของโครงการ 1. เพื่อยกระดับและพัฒนาการอ่านภาษาไทย ของนักเรียนโรงเรียนบ้านนางิ้วให้มีความสามารถในการอ่านภาษาไทยตามเกณฑ์ของแต่ละระดับชั้น 2. เพื่อส่งเสริมให้ผู้บริหารครูและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกระดับ เห็นความสำคัญมีความตระหนักและรับผิดชอบในการเร่งรัดให้นักเรียนอ่านออก อ่านคล่องเขียนคล่องอย่างยั่งยืน 3. เพื่อให้นักเรียนตระหนักถึงความสำคัญของการอ่าน นิสัยรักการอ่านและพัฒนาทักษะด้านการอ่าน คิดวิเคราะห์ในขั้นสูงต่อไป เป้าหมายของโครงการเป้าหมายเชิงปริมาณนักเรียนโรงเรียนบ้านนางิ้วจำนวน 12 คนได้รับการพัฒนาคุณภาพด้านการอ่านเขียนและสื่อสารภาษาไทย เป้าหมายเชิงคุณภาพนักเรียนโรงเรียนบ้านนางิ้ว80%มีผลการประเมินทักษะด้านการอ่าน เขียนและสื่อสารภาษาไทยของนักเรียนมีค่าเฉลี่ยอยู่ในระดับดีขึ้นไป โดยมีวิธีดำเนินการดังนี้ 1. ประชุมคณะครูแต่งตั้งครูรับผิดชอบนักเรียนที่มีปัญหาการอ่านการเขียน 2. จัดทำแบบฝึกการเขียนคำพื้นฐานการอ่านคำพื้นฐานทุกชั้น และสมุดเขียนตามคำบอก 3. ดำเนินกิจกรรมตามโครงการ กิจกรรมที่ 1 อ่านหนังสือให้แม่ฟังเป็นการสร้างช่วงเวลาคุณภาพและความผูกพันในครอบครัว การอ่านยังช่วยพัฒนาทักษะด้านภาษา การฟังและสมาธิ
สโนไวท์ ในพระราชวังโออา มีพระราชาพระราชินีสโนไวท์
กิจกรรมที่ 2 ก่อนเรียนเขียนคำเพื่อประเมินความรู้เดิมของนักเรียนเกี่ยวกับคำศัพท์และทักษะการอ่านเขียนเบื้องต้น ก่อนที่จะเริ่มบทเรียนใหม่
คำว่า ขรุขระ ป.3นะคะคำว่าขรุขระค่ะ
กิจกรรมที่ 3 ท่องบทอาขยานช่วยฝึกฝนความจำและสมาธิ การพัฒนาทักษะการอ่านและการเขียน รวมถึงการได้รับข้อคิดและคติสอนใจจากบทประพันธ์
เอ๋ยกาดำ ร จำรู้จักรักเพื่อน ได้เอื้อเผื่อแผ่
กิจกรรมที่ 4 หนอนหนังสือเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ โดยมีเป้าหมายเพื่อกระตุ้นให้นักอ่านเกิดความรักในการอ่าน และสร้างนิสัยรักการอ่านอย่างต่อเนื่อง
สี่ เชีย มาช่วย อยู่ เตา
กิจกรรมที่ 5 คัดลายมือเพื่อฝึกทักษะการเขียนตัวอักษรให้ถูกต้องตามหลักภาษาไทย มีความสวยงามเป็นระเบียบ และยังช่วยพัฒนาสมาธิความตั้งใจและความอดทนของผู้เรียนอีกด้วย และกิจกรรมที่ 6 อัลบั้มคำศัพท์น่ารู้เพื่อช่วยให้ผู้เรียนสามารถจดจำและเรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆ โดยการรวบรวมคำศัพท์ที่น่าสนใจและมีความสำคัญ สรุปผลการดำเนินโครงการและทำสื่อวิดีทัศน์คลิปวิดีโอโครงการพัฒนาความสามารถด้านการอ่าน เขียนการสื่อสารภาษาไทยและรายงานผลการดำเนินโครงการต่อต้นสังกัด ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ